สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทีนอยู่ที่โครงการ Harmony Hill Villa พัทยาค่ะ ซึ่งเขาเป็นวิลล่าหรู 3 ชั้น มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีลิฟต์ส่วนตัว ที่สำคัญตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพของเมืองพัทยา วันนี้ทีนพาไปชมค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะเขาก็ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าโครงการนี้เขาตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เรียกว่าเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ค่ะ แน่นอนค่ะบริเวณตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีแนวโน้มการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่สำคัญเขาห่างจากมอเตอร์เวย์เพียง 10 นาทีเท่านั้น เดี๋ยวเข้าไปชมบ้านกันดีกว่าค่ะ สำหรับบ้านหลังที่ทีนจะพาไปชมในวันนี้นะคะ เขาเป็นไทป์ A02 ค่ะ ซึ่งโครงการทั้งหมดเนี่ยเขามีเพียง 8 หลังเท่านั้นนะคะ โดยที่บ้านหลังนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่บนที่ดิน 145 ตารางวาค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยสูงถึง 691 ตารางเมตรค่ะ สำหรับโซนแรกเลยนะคะที่เข้ามาแล้วเจอเลยนั่นก็คือโรงจอดรถค่ะ ซึ่งเขาให้พื้นที่มาใหญ่มากๆนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ทางโครงการเขาก็มีการติดตั้งตัว EV Charger พร้อมให้ด้วยนะคะ ถัดมาจากโซนที่จอดรถนะคะ เขาก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปในสระนะทีนจะให้สังเกตว่าเขาอะทำตรงนี้เป็นเหมือนไม้ระแนง ในการที่จะปิดพื้นที่แล้วก็สามารถเปิดได้ ถ้าปิดปุ๊บเขาก็จะมีความเป็น private สำหรับสระน้ำได้เลยค่ะ ทีนจะลองปิดให้ดูนะ เนี่ยพอปิดปุ๊บมันก็จะเหมือนกั้นพื้นที่ระหว่างโรงจอดรถกับสระว่ายน้ำอย่างชัดเจนค่ะ เพิ่มความเป็น private ไว้ด้วยนะคะ ถัดจากโรงจอดรถนะคะ ก็เป็นสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะเขาก็เป็นระบบเกลือนะคะ ที่นอกจากจะปลอดภัยต่อผิวเราแล้วนะคะ ก็ยังดีกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ค่า maintenance ไม่สูงจนเกินไปนะคะ และจะบอกว่า location ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามองขึ้นไปข้างบนเนี่ย เขาก็จะเป็นโซนที่เรียกว่า outdoor living ของชั้น 2 นะคะ เดี๋ยวทีนจะพาไปชมในคลิปค่ะ ค่ะ เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เขาก็จะประกอบไปด้วย 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำค่ะ ส่วนแรกที่ทีนเข้ามาถึงเลยนะคะ ในชั้น 1 ก็จะเป็นโซน living area ค่ะ ซึ่งการออกแบบตกแต่งของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นสไตล์ Modern Luxury นะคะ มีการใช้สีโทนอ่อนสลับกับสีโทนเข้มทำให้เพิ่มความหรูหราโอ่อ่าให้กับบ้านค่ะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังใช้คอนเซปต์ที่เป็น Double Volume Ceiling ตรงนี้ที่จะเพิ่มพื้นที่ให้บ้านเนี่ยเขาดูโปร่งโล่งสบาย แล้วก็เราสามารถตกแต่ง chandelier ได้ทำให้บ้านดูหรูหราขึ้นมาอีกหนึ่งระดับค่ะ ถัดจากโซน living area นะคะเขาก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารแล้วก็โซนครัวค่ะ ซึ่งโซนรับประทานอาหารเนี่ยก็สามารถเดินออกไปเป็น pool access ทางด้านนี้ได้นะคะ แล้วโซนครัวของเขาเขาก็จะแบ่งเป็นครัวไทยแล้วก็ครัวยุโรปอย่างชัดเจนค่ะ สำหรับครัวยุโรปเองนะคะเขาก็มีการ built in kitchen island ให้ แล้วก็ built in furniture ต่างๆ รวมถึงมีอุปกรณ์ในการทำครัวนะคะ ทั้งเตาแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ให้อย่างครบครันค่ะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็เลือกใช้แบรนด์ที่ดีมากๆนะคะ อย่าง Hafele นะคะ ค่ะสำหรับครัวไทยนะคะเขาก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็คือทางด้านโซนนี้เลย ก็คือให้พื้นที่มา กำลังพอเหมาะพอดีนะคะ ไม่ได้เล็กและใหญ่จนเกินไป แล้วก็ built in ตัวเฟอร์นิเจอร์ ให้อย่างครบครันนะคะ ตามนี้เลย แล้วพอออกจากครัวไทยนะคะ ออกมาปุ๊บเราก็จะพบกับห้องน้ำห้องที่ 1 ซึ่งเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ในโซนชั้น 1 เองนะคะ เขาก็จะมีห้องนอนอยู่ 1 ห้องค่ะ ถ้าเดินเข้าบ้านมานะคะ ก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้ามาได้เลยค่ะ แต่ว่า จริงๆอ่ะเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ บางครอบครัวเนี่ยอาจจะอยู่แค่ 4 ห้องอะไรอย่างนี้ค่ะ ห้องข้างล่างเราก็ปรับเปลี่ยนเป็นห้องวายได้ค่ะ นี่ เป็นยังไงคะ คนที่รักวายน่าจะชอบห้องนี้มากๆเลยนะคะ แล้วในห้องนี้เองนะคะ เขาก็มีห้องน้ำภายในห้องด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เขาเป็นวิลล่า 3 ชั้น แล้วก็มีลิฟต์ส่วนตัวภายในบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปชมชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ซึ่งความพิเศษของลิฟต์ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ย เป็นลิฟต์ที่มีไซส์ค่อนข้างกว้างเลยนะ ไม่ได้เป็นลิฟต์เหมือนในบ้านทั่วๆไปที่แบบไซส์เล็กๆขึ้นได้คน 2 คน อันนี้ก็คือเหมือนไซส์ลิฟต์คอนโดเลยค่ะ สามารถขึ้นได้ถึง 6 คนเลยค่ะ มาถึงชั้น 2 แล้วนะคะ สำหรับชั้น 2 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน แล้วก็มี 1 living room นะคะ โดยห้องนอนนะคะ เขาจะอยู่ทางด้านขวามือแล้วก็ซ้ายมือนะคะ แล้วก็เดินตรงไปเนี่ยก็จะเป็น living room ของชั้น 2 ค่ะ เดี๋ยวทีมพาไปดูห้องนอนของชั้น 2 กันค่ะ สำหรับห้องนอนของชั้น 2 นะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย ในห้องเองนะคะ เขาก็จะมี walk-in closet ให้ด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นห้องนอนประมาณนี้เลยค่ะ โดยห้องนอนตรงนี้นะคะ เขาก็จะอยู่บริเวณโซน living area นะคะ ก็คือถ้าเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ย ก็คือจะมองเห็นทางด้านล่างได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ โดยแน่นอนค่ะว่าห้องนอนห้องนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ ออกมาจากห้องนอนนะคะ พอเลี้ยวขวาออกมาเนี่ย จริงๆก็คือว่าเขามีห้องทำงานเล็กๆซ่อนตรงนี้อยู่ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากปรับเปลี่ยนเป็นห้องอื่นๆเนี่ย ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามฟังก์ชันการใช้งานของแต่ละครอบครัวค่ะ เดินตรงจากลิฟต์เข้ามาเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นชั้น2ค่ะ ซึ่งจริงๆ เวลาบ้านที่แบบมีคนอยู่เยอะๆแบบนี้เรามีห้องนั่งเล่นหลายๆห้องก็จะดีเหมือนกันนะคะ มันสามารถแยก โซนครอบครัวของเรากับโซนรับแขกด้านล่างได้นะคะ แล้วก็บน living area ชั้น2นะคะ เขาก็สามารถเปิดออกไปนะคะ เป็น outdoor living ได้ค่ะ ซึ่งเปิดออกไปนะคะ ก็จะสามารถจัดเป็นปาร์ตี้ เป็นแบบ pool party ด้านบนได้นะคะ แล้วก็เขาสามารถมองลงไปเห็นสระว่ายน้ำอย่างที่ทีนพูดไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ระหว่างขึ้นชั้น3นะคะ ทีนอยากให้สังเกตนะคะ ตรงพื้นบันไดเองเนี่ย เขาเป็นลายหินอ่อนที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งลายตรงนี้เนี่ยเป็นหินอ่อนแท้นะคะ สำหรับห้องนอนบนชั้น3นะคะ ก็จะมี2ห้องนอนเหมือนกันนะคะ ก็จะแบ่งเป็นด้านซ้ายด้านขวานะคะ ซึ่งเดี๋ยวทีมจะพาไปชมห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็คือเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom เนี่ยนะคะ เขาก็พื้นที่กว้างมากๆนะคะ เข้ามาก็จะเจอ Walk-in Closet ที่ ไซส์ใหญ่กว่าห้องอื่นๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีพื้นที่ให้นะคะ เลยมาหน่อยก็จะเป็นเตียงนะคะ แล้วก็เขามีการจัดพื้นที่เล็กๆที่เหมือนเป็นแบบ โซนไว้สำหรับดูทีวีนะคะ ก็คือว่าห้องมีพื้นที่เยอะมากๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะ บนห้องนอน Master Bedroom เนี่ย เขาก็มองลงไปเห็นสระว่ายน้ำ แล้วก็เห็น outdoor living ที่ชั้น2ด้วยนะคะ สำหรับห้องน้ำในห้อง Master Bedroom เขาก็มีความพิเศษนะคะ เนื่องจากว่า เขามีทั้ง shower นะคะ แล้วก็ bathtub ให้ด้วย ก็ออกมาจากห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีห้องเล็กๆอยู่นะคะ ก็ถ้าสมมุติบ้านไหนอยากจะทำเป็นห้องพระเนี่ยก็ถือว่าพร้อมสำหรับทำได้เลยนะคะ หรืออยากจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถปรับได้ตามฟังก์ชันการใช้งานของแต่ละคนค่ะ สำหรับใครนะคะที่อาจจะมีคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะบ้านมีลิฟต์แบบนี้เนี่ยเราจะเปลืองไฟไหมคะจริงๆแล้วที่โครงการนี้นะคะเขาก็จะมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าข้อดีของโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาช่วย save พลังงานเราได้ 20-30% ต่อเดือนเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ความพิเศษแล้วก็ไฮเทคมากๆของที่นี่นะคะ เขาก็จะมีเป็นระบบ smart home ค่ะ เขาก็จะมีแผงหน้าจอนะคะ ที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นแอร์นะคะ รวมทั้งเขายังสามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านยุคใหม่ที่ฉลาดใช้เทคโนโลยีมากๆเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Harmony Hill Villa พัทยานะคะ ซึ่งบ้านหลังที่ทีนโชว์ไปในวันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 41 ล้านบาทค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเยี่ยมชมโครงการหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม รวมทั้งอยากสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้ทางช่องทางต่างๆนะคะ ค่ะ ก็ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพัทยา Living ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าคลิปหน้าทีนจะพาไปชมบ้านพูลวิลล่าหรูที่ไหนอีกค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ